ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการใส่กรอบรูปนะครับ ให้กับรูปภาพของเราเพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ โดยใช้ โฟโต้ช็อป cs6 เนี่ยครับ ครับ เริ่มเลยครับ ไปที่ไฟล์ครับ เลือก Open หารูปที่เราใช้เลยครับ เจอแล้วครับ นี่ครับ รูปภาพของเรามันก็จะดูนะครับ ทื่อๆ ไม่มีอะไรมากมาย เราอยากจะเพิ่มกรอบรูปใส่กรอบรูปให้มันดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ เริ่มนะครับ โดยการไปที่ Windows นี่ครับ แท็บ Windows ข้างบนนี้นะครับ เลือกที่ Windows เลือกที่ Action ครับ จะพบกับแถบฝั่งนี้ขึ้นมาครับ ให้เราหาคำที่ว่า Wood Frame นะครับ นี่ครับ Wood Frame คลิกเลยครับ แล้วกดตัวนี้ครับ เป็นการเลือกฟังก์ชันโดยเล่นฟังก์ชันโดยที่เราเลือกนะครับ ครับ มีการเด้งขึ้นมาถามเราว่า บอกเรานะครับว่ารูปที่เราใช้เนี่ยควรจะมีคุณภาพความคมชัดไม่ต่ำกว่า 100 พิกเซลนะ เราก็ดูรูปภาพ ดูแล้วน่าใช้ได้ครับ ชัดอยู่เยอะครับ ครับ น่าจะมั่นใจแล้วก็กด continue นะครับ ครับ มาแล้วครับ รูปเรามีกรอบรูปแล้วครับ สวยงามขึ้นมาเลย ครับ เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ